ยางยางยาง เห็นไหมยางล้อหน้าอยู่ดีนะครับ จะเริ่มกินแล้ว ข้างซ้าย ข้างขวายางใหม่เอี่ยม เดี๋ยวพามาดูล้อหลัง ล้อหลังหนาวแน่ เป็นไงครับเห็นไหม ถ้ายางมันกินงี้อย่าสลับยางนะครับถ้าสลับมันจะกินหมดเห็นไหมกินยางเห็นไหม นี่ นี่ มันกินยางหมดไปสองเส้นเลยครับ เสียเงินเกือบหมื่นอ่ะห้าพันอันนี้หมดแล้วนี่เห็นไหมเรียบร้อยเลย นี่ใช้ไม่ได้แล้วเห็นไหมกินหมดจ้ำเลย นี่เห็นไหมเนี่ยจ้ำจ้ำเลยนะครับ รถกินยาง นี่ข้างหลังซ้าย ข้างหลังขวา ขวากินน้อยเลยหน่อยเดียวหมดแล้วแหละ สาเหตุที่กินยางอ่ะสาเหตุที่มันกินยางอ่ะตัวนี้ครับเนี่ย เนี่ยตัวทำให้กินยาง แล้วก็ตัวนี้ มันไม่แน่นหรือหลวมหรือตั้งศูนย์ไม่ได้ กับไอ้บูทนี่ครับนี่ บูทปีกนกล่างครับ สองอันทางนี้ด้วย ไอ้ตัวนี้เปลี่ยนมาหมดแล้วก็ดีแล้วครับเนี่ยตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วหมดแล้ว ลูกหมากเปลี่ยนมาแล้วแต่ตัวนี้ช่างไม่ถอด นี่แหละร้านใหญ่ๆเอาไปหมด เล็กๆเหลือเป็นของเรา เห็นไหมเขาไม่ถอดเขาฉลาด เออเหลือแต่งานยากๆง่ายๆไปหมด